ความเบื่อหน่ายที่ว่างของผู้ชายใช้กริชแทงใต้ท้องเรือ ผลที่ได้คือแรงมากเกินไป หลังจากแทะท้องเรือเป็นรู หลังถูกเพื่อนร่วมทีมจับได้ เขาใช้เท้าอุดตันอย่างกระอักกระอ่วนทันที เมื่อขับเรือลาดตระเวนของข้าศึกในเวลานี้ หลายคนรีบปลอมตัวเป็นชาวประมง ดอกกระเจียวยังแปะหนวดให้ตัวเองด้วย แต่ไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะแข็งใจที่จะลงเรือไปตรวจสอบเพื่อไม่ให้ถูกเปิดเผย พี่ชายรีบแกล้งตกปลา แต่เนื่องจากเครียดเกินไป เผลอใช้ไส้เดือนดีดใส่หมวกของเจ้าหน้าที่ด้าน เขาเห็นฝีมือของพี่ชายมืออาชีพขนาดนี้ และไม่ได้สงสัย จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เดินไปที่ดอกไม้ระกดเคราดอกกระเจียวหยิบคันเบ็ดตกปลาขึ้นมาแล้วสะบัด ปรากฏว่าคันเบ็ดได้บินตรงออกไป ยังดีที่ดอกกระเจียวฉลาดแซงทำเป็นกล้องโทรทัศน์ทันที มองอย่างใจเย็นมองไปไกล เจ้าหน้าที่อาจมี ไอคิว 250 กลับไม่รู้สึกว่ามีอะไรผิด หลังจากระบุว่าเป็นชาวประมง เจ้าหน้าที่จึงนำกำลังเตรียมออกเดินทาง แต่เมื่อมองย้อนกลับไปก็พบว่าหนวดเคราเข้าไปในห้องน้ำหญิง
Oh man! I'll have to shake this down a lot!
กองทัพศัตรูเริ่มยิงกราดทันที หลายคนเห็นว่าพวกเขาหยิบปืนขึ้นมาตอบโต้ ทั้งสองฝ่ายเริ่มการต่อสู้ที่ดุเดือดทันที เนื่องจากกองกำลังข้าศึกใช้อาวุธปืนรุนแรงเกินไป พี่เกรงให้พรรคพวกอพยพไปก่อน ตนอยู่คนเดียวหลังขาด เห็นซือฮวาเพียงไม่กี่คนก็ค่อนข้างจริง กระโดดน้ำหนีไปทันที โดยไม่พูดพร่ำเพรื่อ จากนั้นพี่เฉียงก็รีบวิ่งเข้าไปในห้องโดยสาร เอาปืนกลออกมา เริ่มยิงศัตรูอย่างบ้าคลั่งตั้งแต่ยืนอยู่ที่เดิม ด้วยการยิงติดต่อกันเพียง 2 ปีครึ่ง ปลอกกระสุนที่กองไว้เป็นเนินเขาที่เท้าพี่เฉียง เกือบจะฝังเขาทั้งเป็น และการเข้าแถวของศัตรูที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีจะถูกกำจัด สามารถเป็นประกายกระสุนนัดสุดท้าย และไม่สามารถทำให้เจ้าหน้าที่แห้งตายห่างออกไปประมาณ 3 เมตร พี่เฉียงเห็นตรงดึงระเบิดมือและโยนไป ช่างบังเอิญเหลือเกิน พุ่งเข้าปากเจ้าหน้าที่พอดี ประกอบกับมีเสียงระเบิดดังขึ้น ศัตรูถูกทำลาย พี่เฉียงก็ได้รับผลกระทบกระเด็นตกฟ้า เพื่อนร่วมทีมหลายคนเพิ่งคลานขึ้นมาจากน้ำ เห็นเพียงพี่เก๋งตกจากที่สูงนับหมื่นเมตร หัวทิ่มลงไปในดิน เพื่อนร่วมทีมรีบดึงมันออกมา ต้องบอกว่าชีวิตของพี่เฉียงแข็งจริงๆ